Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo.
ค่ะจากต้นคลิปก็จะเห็นแล้วว่าเป็นแยมนมนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นร้านขนมปังแถวฮอกไกโดนะคะ เหมือนขนมปังสูตรฮอกไกโด เดี๋ยวนุกจะมาสอนนะคะ ซึ่งสูตรฮอกไกโดเนี่ยมีหลายแบบด้วยกันนะคะ แต่วันนี้นุกจะสอนทำแยมนมค่ะ นมโรงเรียนของลูกคุณถ้าไม่ทานนะคะ เอามาทำแยมนมแสนอร่อยไว้จิ้มกับขนมปังตอนเช้าได้นะคะ ซึ่งวิธีทำไม่ยากเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือนมนะคะ ซึ่งนุกไม่มีลูก นุกก็เลยใช้นมแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดคนอื่นมีนมโรงเรียนก็ใช้นมโรงเรียนได้นะคะ2ค่ะน้ำตาลค่ะ3นะคะภาชนะที่สำหรับตีนะคะ4ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ถ้วยสำหรับใส่ไมโครเวฟ ซึ่งมีวิธีทำดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ตวงนะคะ ชั่งก่อนค่ะ ชั่งตวงนะคะ ชั่งตวงน้ำตาลที่50กรัมนะคะ ช่วงนี้นุกไม่ค่อยได้ทำขนมบ่อย เนื่องจากลดความอ้วนนะคะ50กรัมนะคะ แล้วก็ นมอีก200กรัมนะคะ แต่นุกจะ เทลงไปเลยนะคะ ก็กลายเป็น250เนาะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วนมเราก็แช่เย็นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเสีย ซึ่งอันนี้นุกจะเอานมพวกนี้มาทำชีสเค้กนะคะ ทำชีสนะคะ ไว้ทำเค้กนะคะ เดี๋ยวนุกจะต้มเป็นชีส ทีนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตะกร้อมือ แต่ถ้าเกิดกรณีใครไม่มีตะกร้อมือนะคะ ก็ใช้ เขาเรียกอะไรนะ ตะกร้อมือมันคือหาซื้อง่ายและราคาถูก แต่ถ้าใครมีเครื่องตีนะคะ ตีเค้กก็ใช้ได้ แต่วันนี้นุกขอใช้ตะกร้อมือ ตีนะคะ ตีลักษณะตี ให้เกิดฟองนมนะคะ ให้ขึ้นฟองเลยนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะเอาอันนี้เข้าไมโครเวฟได้นะ <laughs> คือเราต้องหาภาชนะเตรียมไว้แล้วนะคะ เหมือนฟองนมเลยอะค่ะ อันนี้เห็นปะ ก็ตีให้เขาขึ้นฟองอย่างนี้นะคะ ข้อต้องแข็งหน่อยนะ หรือจะใช้คุณผู้ชายในการตีก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นุกก็จะมาใส่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดูไม่เห็น มันก็จะเป็นฟองนมในลักษณะอย่างนี้นะ เอาละค่ะ ทีนี้นะ นุกก็จะเอาไปเข้าใส่ไมโครเวฟนะคะ โดยที่ไมโครเวฟที่ 600 องศานะคะ 600 วัตต์นะ ที่เวลานะคะ ช่วงแรกนะคะ เราให้ใส่เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะจ๊ะ แล้วก็เอามาตีต่อค่ะ 2 ถึง 2.5 นาทีนะ อันนี้จะเลือกใช้ไฟปานกลางนะคะ ไฟปานกลางนะคะที่ 2.5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวนุกก็จะเอาออกมาอีกนะคะ ค่ะออกมามันจะลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเทนะคะ แล้วก็ตีให้มันเข้ากันใหม่นะ ตีอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะเอาไปใส่อีกนะคะ อีก 5 นาทีนะ คราวนี้จะนานหน่อย นะคะ ตีค่ะ ตีอีกรอบหนึ่งนะ โอเคค่ะ มันตีเกิดฟองแล้วนะ แล้วทีนี้นุกก็จะเอาไปใส่อีกรอบนึงนะคะ คราวนี้นะคะ ก็รออีก 5 นาทีนะ โดยที่จะใช้ไฟต่ำกว่าเดิมนะคะ ค่ะเราก็ได้ลักษณะแยมนมเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวรอให้มันเย็นนะคะ แล้วก็บรรจุนะคะ ใส่ภาชนะเก็บไว้นะคะ ไว้กินตอนเช้านะคะ ก็คือลักษณะมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยนะคะ มันก็จะอร่อยมากเลย มันจะไม่เหมือนนมข้นหวานนะคะ จะเป็นลักษณะแยมๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวนุกจะไปจัดจานกับขนมปังกันนะคะ ลาไปสำหรับแยมนมนะคะทำง่ายๆนะคะ สไตล์ช่อง Easy Home นะคะสำหรับนมเหลือใช้ของคุณแม่ที่ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนนะคะ นมโรงเรียนต่างๆ ก็มาแปรรูปนะคะ เป็นแยมนมนะคะสไตล์ญี่ปุ่นง่ายๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้นุกก็ขอจากลาไปเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการแชร์สูตรน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆก็กดแชร์ได้เลยค่ะ และถ้าเกิดชอบสูตรนี้ก็กดไลค์ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นุกกับช่อง Easy Home ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมนะคะ จากเพจพิเศษพิเศษนะคะ เป็นที่เขาเอามาให้นุก test นะคะ แล้วทีนี้นุกก็อยากจะเอามาแจกเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ